สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับห้องเรียนอนุบาลสไตล์ครูบิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนหน่วยอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ในเรื่องของปลอดภัยไว้ก่อน เรามาร้องเพลงกันนะคะ
เราจะข้ามถนนเราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองขวาซ้ายมองกันให้ดีดีๆจะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัย เราจะข้ามถนนเราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองขวาซ้ายมองกันให้ดีดีๆจะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัย เราจะข้ามถนนเราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองขวาซ้ายมองกันให้ดีดีๆจะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัย นะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราจะเรียนรู้ในหน่วยเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน เด็กๆไปดูนะคะว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เนื้อหาที่เด็กๆจะได้เรียนในสัปดาห์นี้นะคะ ความปลอดภัยในการเล่น สอง ความปลอดภัยในการใช้ยา สาม ความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น สี่ ความปลอดภัยบนท้องถนน และ ห้า ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า อยู่ในครัวเรือนของเรานะคะ ความปลอดภัยในการเล่นนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะของเล่นอยู่ตรงไหน เด็กๆก็ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยให้หมดทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในห้องเรียนหรืออยู่ที่บ้าน เด็กๆไม่ควรที่จะไปปีนโต๊ะปีนเก้าอี้ หรือปีนต้นไม้สูงๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กเกิดอันตราย ขาหัก แขนหัก ได้เข้าโรงพยาบาลนอนอยู่โรงพยาบาลนานเลย แบบนี้ไม่ดีนะคะ อันตราย สาม ถ้าเด็กๆเล่นของเล่นใช่ไหมคะ เล่นกับเพื่อน เล่นกับพี่ ให้เด็กๆแบ่งของเล่นให้กัน ไม่แย่งของเล่นกันนะคะ เพื่อนกัน รักกัน และจะต้องแบ่งของเล่นให้กันค่ะ ความปลอดภัยในการใช้ยานะคะ เวลาที่เด็กๆไปหาคุณหมอ เวลาที่เด็กๆไม่สบาย คุณหมอก็จะให้ยาเด็กๆมาทานใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องดูก่อนนะคะ ว่ายาตัวนั้นหมดอายุหรือยัง อ่านฉลากยา อ่านฉลากกำกับยา ข้างขวด ข้างถุง ดู ถ้าเด็กๆอ่านไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ เป็นคนอ่านให้ ดูว่าหมดอายุหรือยัง ยา เอ่อ เสื่อมสภาพหรือยังนะคะ แล้วก็ดูด้วยว่าเราจะกินก่อนอาหารหรือหลังอาหารนะคะ ความปลอดภัยบนท้องถนน เด็กขับรถหรือไปบนท้องถนนใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องระวังให้ดี เวลาข้ามถนน เราจะต้องข้ามที่สะพานลอย แต่ถ้าบ้านของเราไม่มีสะพานลอย เราก็มองซ้าย มองขวาว่ามีรถไหม เราถึงข้ามได้นะคะ เด็กๆนั่งรถโดยสาร เด็กๆจะวิ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดอันตราย เวลาที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม เด็กๆก็จะต้องใส่หมวกกันน็อกลอย เวลาที่ขี่รถยนต์ เด็กๆก็จะต้องคาดเข็มขัดนิรภัย จะทำให้เด็กๆปลอดภัยจากอันตรายบนท้องถนนได้นะคะ ความปลอดภัยในการใช้ของใช้ไฟฟ้าและของมีคม เวลาที่เด็กๆถือใช้จานใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องใช้จานที่มันเป็นพลาสติก ถ้าเป็นจานกระเบื้องจะทำให้เกิดแตกหรือเกิดอุบัติเหตุได้ เวลาที่เด็กๆเด็กอย่าไปใกล้นะคะ เดี๋ยวน้ำร้อนมันจะหกใส่เด็กๆ เกิดเป็นแผลผุพอง เครื่องใช้ไฟฟ้าเด็กๆจะไม่เอามือไปแหย่นะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้ หรือไฟฟ้าช็อตแงกๆๆเลย เด็กๆดูนะคะว่าสิ่งเหล่านี้มีอันตรายกับเด็กๆมาก กรรไกรเวลาที่เด็กๆใช้จะต้องเป็นปลายมนไม่ใช่ปลายแหลมนะหรือว่าให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยตัดให้ สอง มีดนะคะ ถ้าเป็นมีดแหลมๆหรือมีดมีคม จะต้องให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูแล เข็มเด็กๆใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะจะทำให้ทิ่มมือหรือทิ่มตัวเด็กๆ ไฟแช็กเหมือนกันอันตรายมากค่ะ ปลั๊กไฟเด็กๆอย่าเอาของเอ่อแหลมหรือของอะไรไปแหย่นะคะ เพราะมันจะทำให้เกิดไฟฟ้าดูดมาที่ตัวของเด็กๆได้ เตารีดถ้าลังถ้ายังร้อนอยู่ ผู้ปกครองกำลังรีดผ้าให้เด็กๆ เด็กๆใกล้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดอันตราย มันอาจจะโดนผิวเด็กๆ และทำให้ผิวเด็กๆผุพองได้ค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น ภัยอันตรายจากคนแปลกหน้า เวลาที่เด็กๆเจอคนแปลกหน้านะคะ ให้เด็กๆสังเกตรายละเอียดของคนแปลกหน้านั้นว่าสีผมอะไร สีผิวเป็นยังไง ใส่เสื้อสีอะไร หากเด็กๆจะออกไปไหน เด็กๆจะต้องขออนุญาตผู้ปกครอง ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนทุกครั้งนะคะ เด็กๆไม่ควรเปิดประตูให้กับคนแปลกหน้า เวลาที่คนแปลกหน้ามาเคาะประตู ป๊อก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  เด็กๆอย่าเพิ่งเปิดประตูนะคะ เราจะต้อง รอดูหรือว่าถามผู้ปกครองก่อนว่าคนคนนั้นเป็นใคร เวลาที่ออกไปห้างไปตลาดกับพ่อกับแม่ใช่ไหมคะ เด็กๆจะวิ่งเล่น ไปไกลๆจากคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีคนใจร้ายจับไป คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆทันไหมคะ ไม่ทันเลยสำหรับวันนี้ คุณครูบิวก็ จบ การนำเสนอ เรื่องปลอดภัยไว้ก่อนเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ